แม่ท้องจะมีเพศสัมพันธ์ตอนท้องได้ไหม มีเพศสัมพันธ์ตอนท้องจะปลอดภัยหรือไม่ และมีเพศสัมพันธ์ท่าไหนถึงจะปลอดภัยสำหรับแม่ท้อง เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ ก่อนดูคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็มีเพจแม่โบวี่ Happy World แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids ด้วยนะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็ที่เพจแม่โบวี่ Happy World นะคะ แม่ท้องสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมคะแม่ มีเพศสัมพันธ์ขณะท้องจะปลอดภัยไหมนะคะคำตอบก็คือแม่ท้องสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะคะ สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งครรภ์นะคะ ยันไปถึงตอนใกล้คลอดเลย ถ้าไม่มีข้อห้ามใด ๆ ขณะท้องนะคะ คุณแม่ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ช่วงไตรมาสที่หนึ่งของการตั้งครรภ์นั่นก็คือเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมีอาการคือแพ้ท้องคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนั่นก็คือตอนที่คุณแม่นะคะ ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว เนื่องจากว่าตอนนั้นเนาะท้องคุณแม่ก็จะใหญ่มากนะคะ ก็จะมีความอึดอัดนะคะ แล้วก็จะมีความอ่อนเพลียนะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงตั้งครรภ์ที่มีเพศสัมพันธ์แล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็สบายที่สุดนะก็คือตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสที่สอง ก็คือเดือนที่สี่ ถึงเดือนที่หก ของการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ แต่เอาจริงๆอะค่ะ แม่ท้องก็ไม่ค่อยที่จะอยากมีเพศสัมพันธ์ขณะตั้งครรภ์สักเท่าไหร่หรอก เนื่องจากว่าคุณแม่ท้องเองนะคะ ก็กังวลถึงความปลอดภัยของลูกในท้องนะคะ แต่ก็คืออย่างที่บอกนะคะ แม่ท้องถ้าไม่มีข้อห้ามใดๆ สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ แต่ว่าขออย่างเดียวก็คือทำด้วยความนุ่มนวลพอนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ทางช่องทางทวารหนักนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่ท้องบางคนเนาะก็จะมีปัญหาคือเป็นริดสีดวงขณะท้องได้นะคะ ถ้ามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักนะคะ ก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกเจ็บได้นะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะ ก็ถ้าคุณแม่นะคะมีเพศสัมพันธ์ตอนท้อง คุณแม่มักจะพบว่าตัวเองนะคะ มักจะตอบสนองต่อการกระตุ้นได้ดี แล้วก็จะถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ นั่นก็เป็นผลมาจากฮอร์โมนตอนท้องนะคะ แล้วก็ขณะท้องเนาะจะมีเลือดมาเลี้ยงตรงบริเวณอวัยวะเพศของคุณแม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าสังเกตจะพบว่าตรงนั้นนะคะบวมด้วย นั่นก็เลยทำให้คุณแม่นะคะ ตอบสนองต่อการกระตุ้นได้ดี แล้วก็ถึงจุดสุดยอดในการที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ อีกหนึ่งคำถามนั่นก็คือแม่โบคะแม่ท้องมีเพศสัมพันธ์ท่าไหนจึงจะปลอดภัยคะแม่คำตอบก็คือจริงๆอ่ะคุณแม่สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ทุกท่านะคะ ยกเว้นท่าที่สามีจะต้องมีการกดทับตรงบริเวณหน้าท้องของคุณแม่ อันนี้คือห้ามทำนะคะ ให้เลี่ยงการทำโดยเด็ดขาดเลยนะคะ นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นท่าที่เข้าด้านหลังนะคะ ท่านอนตะแคงนะคะ หรือว่าท่าที่สามีนอนหงายนะคะ แล้วก็คุณแม่ขึ้นคร่อมอย่างเงี้ยสามารถทำได้หมดเลยนะคะ หลีกเลี่ยงท่าที่สามีนะคะ จะต้องไปแบบกดทับตรงบริเวณหน้าท้องของคุณแม่นะคะ แล้วก็ควรที่จะทำด้วยความนุ่มนวลนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ เวลาที่คุณแม่ท้องนะคะ มีเพศสัมพันธ์แล้วมีอาการคือท้องแข็งนะคะ หรือว่ามีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ ควรที่จะงดการมีเพศสัมพันธ์ไปก่อน แล้วก็ปรึกษาคุณหมอที่ฝากท้องนะ และข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ คุณพ่อควรที่จะมีการสวมถุงยางอนามัยนะคะ เนื่องจากว่าในน้ำอสุจิของคุณพ่อนะคะ ก็จะมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าพลอสตาแกนดินนะคะ สารตัวนี้จะไปกระตุ้นให้มีการเจ็บครรภ์คลอด โดยเฉพาะการตั้งครรภ์ช่วงท้ายๆนะคะ แล้วก็อาจจะไป ทำให้มีการอักเสบนะคะตรงบริเวณช่องคลอดได้ อันนี้คือข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบวี่ Happy World แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids ด้วยนะคะ และสำหรับคุณแม่ทางบ้านที่มีคำถามใดๆนะคะ สามารถทักถามแม่โบไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แม่โบจะเข้ามาอ่านและตอบให้แบบนี้นะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ